สวัสดีเพื่อนๆชาวโอตาคุแมนทุกท่านนะครับ ตอนนี้คุณก็ยังในรับชมอยู่ในช่องของโอตาคุแมนนะฮะ ซึ่งวันนี้ผมก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมนิดหน่อยนะ คือไม่ได้มารีวิวเกม แต่ว่ามารีวิวแอปที่ใช้เล่นเกมนะฮะ ซึ่งได้เห็นภาพบางส่วนไปแล้ว นั่นคือเกมของ Dragon Ball Z รู้สึก XL หรืออะไรสักอย่างนี่แหละ ที่ว่ามันจะเป็นเล่นเฉพาะของ PC นะฮะ ซึ่งอันนี้ผมก็จะมาสาธิตวิธีการ ตั้งแต่ต้นเลยก็คือตั้งแต่การเข้าแอปเข้าเล่นเข้าโหลดอะไรตั้งแต่ต่างๆนานานะครับ ซึ่งเราจะมีพระเอกอยู่2แอปนะครับ วันนี้ก็จะมี แอปตัวหนึ่งก็คือ เป็นแอปสีเขียวเป็นของจีนนะฮะ แล้วก็แอปอีกตัวหนึ่งก็คือรู้สึกโลล่าอะไรนะ VNP อะไรนี่แหละ ที่ว่ามันจะทำให้การเชื่อมต่อไปยังอีกประเทศหนึ่งนะครับ ซึ่งสามารถโหลดได้จาก Play Store นะฮะ ส่วนอันนี้ ที่สาธิตทั้งหมดก็คือระบบของ Android นะครับ ส่วน iOS ก็คือให้ท่านไปหาเอาเองนะ แต่ว่าไม่รู้ว่ามีไหมนะ นี่นะครับ สังเกตได้จากยอดโหลดนะฮะ ซึ่งยอดโหลด คนที่ให้ 5 ดาวจะเยอะมากนั่นก็หมายความว่าไอตัวนี้สามารถใช้งานได้จริงนะฮะ แล้วก็พยายามดูคอมเมนต์นิดนึงว่าคอมเมนต์โดนด่ามากมากเกินไปหรือเปล่า เพราะอาจจะมีบางคอมเมนต์ที่ว่าโทรศัพท์เขาใช้ไม่ได้จริงๆก็เขาก็มาแบบเหมือนกับว่าเข้าใจผิดนะครับ อย่างอันนี้ก็จะติดเชื่อมต่อกับอินโดไม่ได้หรืออะไรไม่ได้นะฮะ แอปนี้มันคืออะไร มันคือแอปที่จะทำให้ มันจะทำให้ที่อยู่ของโทรศัพท์เราอะไปโผล่อีกประเทศหนึ่งแล้วทำให้เข้าเซิร์ฟเวอร์ของอินเทอร์เน็ตของประเทศนั้นๆได้นะฮะ ซึ่งเราต้องการตอนนี้คือประเทศจีนนะฮะ ผมก็จะแนะนำนะฮะ hola นะฮะ VPN นะฮะ ฟรีนะฮะ ก็โหลดกันมาได้นะครับ หรือคนไหนที่อยากโหลดลิงก์ตรงเลย ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างแล้วกันเนาะ ก็ลองไปหาศึกษาดูกันเองนะฮะ อันนี้ผมก็จะมาสาธิตคร่าวๆนะครับ เพราะว่าผมเองก็ยังไม่ได้เล่นอะไรมากมายนะกันนี้ก็เมื่อวันก่อนผมเพิ่งลองได้ แล้วผมก็วันนี้พอมีเวลาว่างมั่ง ก็เลยเอามา สาธิตหรือรีวิวให้ท่านชมกันนะครับ ผมก็จะพูดไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่า คลิปจะหมด บางครั้งอาจจะมีแนวไร้สาระบ้าง แต่ว่า <laughs> ส่วนใหญ่จะเน้นออกแนวสาระนะฮะ เคยเล่นมุกนะครับ แต่ว่ามันแป๊ก มันไปไม่เป็น มันอะไรไปต่างๆนานา ก็เลยไม่แนะนำนะฮะ โอเค เมื่อเข้ามาอยู่ใน hola แล้วเราก็จะมา เปลี่ยนประเทศนะฮะ ตอนแรกมันจะเป็นประเทศไทย คลิกประเทศไทยไม่ขึ้น <laughs> เอางี้เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็น สมมุติว่าอันนี้เป็นประเทศไทยกันสหรัฐก็ได้มั้ง สหรัฐอเมริกา สมมุติว่าเป็นประเทศไทย ให้คุณเปลี่ยนเป็นประเทศจีน เปลี่ยนธงอ่ะให้เป็นธงจีน ธงจีนจะเป็นสีแดงๆนะครับ เดี๋ยวเข้าใหม่ รู้สึกหลุด ถ้าเกิดเข้าแบบเนี้ย ถ้าเกิดเข้าของประเทศอื่นมันจะเข้าไม่ได้ มันจะขึ้นเหมือนกับว่า ที่อยู่อ่ะผิดพลาด ที่อยู่ของเซิร์ฟเวอร์ที่ผมพูดไปตั้งแต่คลิปเริ่มต้นนะฮะ มันผิดพลาด นะครับ คุณต้องไปเปลี่ยนเป็นประเทศจีนก่อน มันถึงจะเข้าได้ นะฮะ ซึ่งมันต้อง ตอนแรกอ่ะ คือตอนแรกที่ใช้เข้าอ่ะ มันต้องเปลี่ยนเป็นจีน แต่หลังจากเข้าไปแล้ว คุณจะเปลี่ยนเป็นประเทศอะไรก็เรื่องของคุณนะฮะ อาจจะมีเสียงหมานะฮะ <laughs> ผมไม่สามารถห้ามมันได้ โอเค ก็กดเปิดเลยนะฮะ วิธีเข้านะฮะ อย่าลืมนะฮะ ว่าให้เข้าจากแอป hola hola ฟรีนะฮะ เมื่อเข้าไปแล้วก็กดด้านล่างนะครับ ไอ้ตรงหน้าสีเขียวเมื่อกี้มันจะขึ้นนานหน่อย บาง ถ้าเกิดคนใช้แรกๆอ่ะ มันจะขึ้นนานมาก อันนี้ก็พยายามให้ ก็ถ้าเกิดเข้ามาแล้วก็คือกดด้านล่างนะฮะ เมื่อเข้ามาปุ๊บมันจะอยู่ในหน้านี้ บางคนถามอาจจะมีตั้งคำถามว่า วิธีสมัครแอปสีเขียวเนี่ย มันสมัครยังไง ผมก็ไม่รู้นะฮะ มันสมัครยังไง แต่ว่าผมสามารถที่ว่าทำให้มันเล่นได้ แต่ว่าไม่รู้มันเซฟได้หรือเปล่า ผมก็ยังไม่ลองอะไรมากมายนะครับ คือผมเพิ่งได้มาแล้วผมก็เลยรีบเอามาทำรีวิวก่อน ก่อนที่ว่าคนจะมาทำเยอะ พอคนทำเยอะปุ๊บยอดรีวิวผมจะตกใช่ไหมผมก็เลยรีบทำขึ้นมาก่อน แล้วเดี๋ยวยังไงผมจะศึกษาเพิ่มแล้วกันเนาะ อันนี้ผมก็จะมาอยู่ในโหมด น่าจะโหมดฟรีนะฮะ โหมดของสมาชิกฟรี แล้วมันเหมือนกับว่ามันมีการที่ว่าที่จะต้องเติมเงินได้ด้วย ก็คือทำให้ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นการซื้อเกมเกมนั้นเอาไว้เล่นต่อเนื่อง หรือว่า เป็นการเช่า เป็นการระบบสมาชิกเช่าแบบรายปีรายเดือนรายวันอะไรเงี้ย ไม่แน่ใจนะครับ อันนี้ต้องศึกษากันเอาเอง ส่วนเกมข้างล่างนี่ก็คือสามารถเล่นได้ทุกเกมนะฮะ ส่วนข้างบนนี้จะเล่นได้เป็นบางเกม บางเกมมัน จะมีระบบเป็นการซื้อขึ้นมานะครับ ซึ่งมันจะสามารถซื้อได้ก็คือต้องใช้เหรียญทองหรืออะไรสักอย่างเนี่ย เท่าที่ผมลองนะฮะ พอดีผมก็ไม่มีความรู้เรื่องภาษาจีนเลยแม้แต่นิดเดียว ภาษาอังกฤษยังไปไม่รอดเลยทุกวันนี้ ท่อง A ถึง Z ได้ก็บุญแล้ว โอเค เมื่อเข้าปุ๊บก็ จะโหลดก่อนนะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตตัดนะครับ ตัดดีไหม <laughs> มันเป็น22แล้ว อ่ะตัดเถอะเนาะ อันนี้จะสาธิตวิธีการเล่นเกมดราก้อนบอลนะฮะ อ๋อ XV นะฮะ XV อ๋อ XV ที่ว่านี่น่าจะเป็นภาษาโรมันนะฮะ หรือว่าเป็นดราก้อนบอลภาค 15 เพราะ X นี่จะเป็นเท่ากับ 10 เนอะในภาษาโรมัน ส่วน V นี่ก็คือ 5 นะฮะ ซึ่งภาคนี้มันจะอยู่ในของ ปกติแล้วมันจะอยู่ในเครื่องของ PC หรือไม่ก็ของโน้ตบุ๊กนะฮะ หรือระบบ Windows 7 Windows 8 ที่ใช้ในการเล่นนะครับ อันนี้ก็ หลังจากกดมาแล้วก็จะโผล่ที่หน้านี้ก็กด A ก็ได้ โอเค หลังจากหน้านี้คือเมนูนะฮะ เมนูที่จะใช้ในการเข้าเล่น ไอ้จำเป็นสิ่งที่จำเป็นในการเล่นนี้คือ 1 เลยต้องมีเน็ตที่ค่อนข้างจะแรง เพราะว่าต้องใช้เป็นใน Wi-Fi หรือว่า เป็นเน็ตของ 4G หรือว่า 3G ที่ใช้ในการเล่นนะครับ อันนี้ก็จะเข้า อันนี้ไม่แน่ใจนะว่ามันคืออะไร แต่ว่าคิดว่าน่าจะเป็นคล้ายๆเหมือนหน้าโฮม หรือว่าเป็นการเซฟหรืออะไรสักอย่างนะฮะ แล้วมันต้องเป็น VIP ด้วย รู้สึกนะ ก็ลองสำหรับคนไหนที่ลองโหลดเข้าไปก็ลองไปศึกษาดูนะฮะ เพราะอันนี้ก็เหมือนกับว่ามาอธิบายแอปเฉยๆเนาะว่ามันเล่นยังไงใช้ยังไง แต่จริงๆแล้วตัวผมเองก็ยังสมัครไม่เป็นเลย เพราะว่ายังไม่ค่อยจะคล่องเท่าไหร่ เพราะอย่างที่ว่าเพิ่งได้คลิปมา <laughs> เอ้ยเพิ่งได้แอปมาเมื่อวันก่อนนะฮะ อันนี้ก็ลองดูได้สัก2 ชั่วโมงได้มั้ง เดี๋ยวช่วงนี้ก็ต้องรอโหลดนะครับ ผมจะพยายามไม่ตัดมากนะครับ เพราะว่าจะได้ทำตามไปได้พร้อมๆไปเลย อันนี้อะไร วิชาเดาซ้ายก่อน โหลดต่อไป ช่วงนี้ผมขอตัดก่อนก็ได้มั้งครับ โอเค หลังจากกดเมื่อกี้แล้วมันจะมีให้นับ 20 วินะฮะ ซึ่งพอกดปุ๊บก็จะเข้าเกมได้ สำหรับคนไหนที่ว่ายังค้างอยู่ในหน้าที่ผมตัดไปช่วงแรกก็คือ ให้ลองกดออกดูก่อนแล้วลองเข้าใหม่ดู นะฮะ คิดว่าน่าจะช่วยได้ ที่เล่นนี่ไม่ได้ว่าเล่นได้นะ คือ มันเหมือนเป็นตัวฟรีเนี่ย ภาพมันจะค่อนข้างจะไม่ค่อยชัดเลยแหละ แต่ว่าก็ต้องใช้เน็ตในการเล่นอยู่ดี เพราะว่าลองปิดดูแล้วครั้งหนึ่ง แล้วเล่นไม่ได้ต่อไม่ได้เลย มันเหมือนต้องใช้ข้อมูลดึงข้อมูลมาจากเน็ตอีกทีเพื่อที่ เอาแปลงมาให้เราเล่นอีกทีหนึ่งอะคล้ายๆเหมือนเกมออนไลน์อย่างเงี้ย แต่ว่า มันไม่ใช่นะ มันเป็นเกมแบบออฟไลน์ปกติ อันนี้ก็เข้าสู่ด้านในเกมแล้วนะครับ อ้าวโผล่หน้านี้เลยเหรอ ลองสู้ดู อ๋อ ปุ่มกดนี่จะเป็นการแบบจำลองของ น่าจะ Xbox 360 นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเป็นของ PS3 หรือ PS4 มันจะเป็น OX อะไรพวกนี้เนาะ สี่เหลี่ยม สามเหลี่ยม มุมต่างๆค่อนข้างจะแปลกไปนะฮะ โอเค มาตอบคำถามมันดีกว่า คำถามที่น่าจะเกิดในอนาคตคืออะไร คือหนึ่งเลยภาพ ทำไมคุณเป็นอย่างนี้ ภาพเป็นอย่างนี้เพราะว่าน่าจะเป็นสายฟรีนะฮะ เพราะว่านี้ก็ยังไม่ค่อยลองในการตั้งค่าสักเท่าไหร่ 2 ต่อจอยได้ไหม อันนี้ยังไม่ทราบนะฮะ ยังไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่ว่าต่อจอยได้จริงหรือเปล่า หรือว่ามันหลอก เพราะว่าผมเข้าไปเห็นในช่วงตรงตั้งค่าแล้ว แล้วรู้สึกว่ามันมีเป็นรูปจอยอยู่ แต่ว่าไม่รู้ว่ามันรองรับจริงไหม แต่ถ้าเกิดรองรับ เอาจอยแบบกากๆแบบที่ว่าซื้อในราคา 150 อะไรเงี้ยตามร้าน ไม่แน่ใจนะว่าต้องต่อได้หรือเปล่า แต่ถ้าเกิดเป็นพวกจอย PS3 PS4 อะไรเงี้ย มันต่อได้อยู่แล้วเนาะ เพราะมันมีระบบบลูทูธ ก็ลองไปศึกษาดูในคลิปอื่นๆนะฮะ รู้สึกมีคนทำอยู่ แต่ผมยังไม่ได้ทำนะครับ โอเค ฟรีเซอร์เราก็ใกล้จะเดทแล้วนะฮะ อ๋อ ขึ้นต่อ บอกเลยนะฮะ ยังเล่นไม่เป็น เพราะว่าปกติ ไม่ค่อยถนัดกับเกมนี้นะ แต่ว่า มันใช้รีวิวง่าย มันใช้รีวิวในการสอนอ่ะ ค่อนข้างจะง่าย ง่ายกว่าเกมอื่น เพราะว่าอย่างน้อยเกมนี้ก็เป็นที่รู้จักว่ามันอยู่ในภาคของ PC เนาะ หรือว่า PS3 ก็มีโผล่มานะฮะ จะแหลกเป็นบางช่วงนะครับ ไม่รู้เป็นที่เน็ตผมหรือว่าเป็นที่สายฟรีนะ ไม่ค่อยแน่ใจลอง อย่างที่ว่านะฮะ ก็ลองศึกษาดูนะครับ เพราะว่าผมก็มามั่วๆมาเหมือนกัน ตีลังกา เอแอปตัวนี้มันเหมือนทำมาเพื่อให้รู้ว่าเล่นได้มากกว่า ว่าโทรศัพท์สมัยนี้สามารถเล่นแบบเป็นเกม PC หรือเกมอะไรได้นะ แต่จริงๆแล้วก็ ถ้าเกิดเอาตามหลักแล้ว ก็คงไม่มานั่งเล่นอะเนาะ เพราะว่าหนึ่งเลยมัน คงเปลืองตังค์พอดูอะ ถ้าเกิดเอาตังค์ตรงนั้นเอาไปซื้อเครื่องเลยน่าจะโอเคกว่านะฮะ เพราะราคาที่ผมดูรู้สึกว่า น่าจะหลักร้อยหลักพันอยู่นะ เท่าที่เห็นนะฮะ โอเคก็เดี๋ยวจบรีวิวเลยก็ได้มั้ง จบรีวิวสาธิตตรงนี้นะฮะ ตรงการเล่นเนี่ยนะ เพราะว่ามันเริ่มค่อนข้างจะเล่นไม่ค่อยได้แล้ว เนี่ยสายฟรีน่าจะเป็นอย่างเงี้ยแหละ โอเค ออกเลย ออกไงวะ อ๋อโอเค ก็กลับมาที่หน้าเดิมนะฮะ ก็จบสำหรับรีวิวการเล่นแล้วฮะ ก็เดี๋ยว ลองไปดูตรงมุมอื่นๆดูว่ามันมี ระบบการตั้งค่ายังไงบ้างนะครับ นี่ก็เกมข้างบนนี่ส่วนใหญ่แล้วจะมีเสียตังค์ด้วยนะฮะ แล้วก็เป็นเหมือนกับว่าติดโฆษณาอะไรอย่างงี้นะ ส่วนข้างล่างนี่น่าจะเล่นได้เลย แต่ว่าผมยังไม่ได้ลองทุกเกมนะ ยังลอง <coughs> แค่ Assassin กับ Naruto แล้วก็ Far Cry เกือบหมดแล้วเนาะ ด้านล่างนะฮะ รู้สึกเกมตอนแรกมีเกมของ One Piece ด้วยแต่อยู่ข้างบน แล้วผมลองกดเข้าดูแล้วมันรู้สึกว่าเล่นไม่ได้ มันเหมือนกับว่าต้องสมัคร นี่ อันที่ผมว่า รู้สึกมีบาร์โค้ดด้วย ไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนะ หรือว่าเป็นตัวโหลดแอปไม่รู้ เดี๋ยวผมแคปไปก่อน กันพลาด อันนี้อะไรไม่รู้ ไม่ต้องยุ่งมัน นี่นะฮะ ตรงนี้น่าจะเป็นโปรไฟล์ของเรา หรือว่าการสมัครอะไรเงี้ย ผมไม่รู้ว่าตรงนี้มันคืออะไร แต่คิดว่าน่าจะเป็นที่สมัครนะ ไม่น่าเป็นระบบที่ระบบเติมเลยลองออกจากกลุ่ม ไม่ได้ สำหรับท่านไหนที่ว่าสมัครเป็นหรืออะไรเป็นก็ลองทำรีวิวกันเป็นของตัวเองดูก็ได้นะ เพราะว่าอันนี้ผมก็ยังเอามาสาธิตแบบคร่าวๆเฉยๆจริงๆแล้วก็ถือว่ารีบทำแหละ เพราะว่ารีบทำก่อนเจ้าอื่น เพราะว่าเริ่มมีคนทำมากๆแล้ว เพราะว่าถ้าเกิดทำแรกๆยอดวิวมันจะมากกว่าใช่ไหมล่ะ จริงๆเราถ้าเกิดเป็นนักแคสจริงๆก็ต้องการเป็นยอดวิวที่ค่อนข้างจะเยอะเนาะ เพราะตอนนี้เราก็เหมือนกับว่าเพิ่งเริ่มช่องได้ไม่นานนะฮะ ก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับ300 กว่าท่านที่เข้ามาติดตามนะครับ แต่หลังจากนี้น่าจะเป็นแบบรีวิวแบบเกมไปเรื่อยๆมากกว่า เพราะคงจะเอามาโชว์ว่าเกมนั้นมาใหม่ เกมนี้มาใหม่ หรือเกมไหนอัปเดตอะไรเงี้ย ก็จะลองเอาโหลดแล้วก็ลองมารีวิวให้ชมกันนะครับ อันนี้ อ๋อเนี่ยภาพ 720d นี่ก็คือ HD นะฮะ แต่ว่ายังไม่สามารถทำได้ อันนี้ Android Xbox PC PS Vita ปรับเป็นทั้งหมดไว้ก่อนก็ได้ อันนี้น่าจะเป็นบอกว่า โหลดเกมหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ เดานะฮะ อันนี้รุ่นนะครับ V1 เอ๊ะ ลองดูก่อนวันที่ป่ะ อ๋อไม่มีวันที่นะฮะ V1.3.7 นะครับ รุ่น ล่าสุดเหรอ อันนี้คืออะไร ขออนุญาตนะครับ ฝนตกแล้วจะเริ่มหนาว เดี๋ยวขอหยิบผ้าห่มแป๊บ โอเคแคปไว้กัน อันนี้น่าจะเป็นโปรไฟล์ เอ้ย น่าจะเป็นตัว home หรือตัวเก็บข้อมูลเรานะ คิดว่านะฮะ โอเค ก็กลับมาสู่หน้าแรกของเรา ก็ไม่มีอะไรนะฮะ ก็คงจะประมาณว่ามันแนะนำว่าให้ทำเป็นสายยู เป็นสายแบบที่ว่าเติมเงินมากกว่า เพราะว่ามันเหมือนกับว่าจะได้ปรับภาพได้ด้วย แล้วก็มีที่เก็บข้อมูลน่าจะมากขึ้น แล้วถ้าเกิดเป็นสายเติมเงินไม่แน่ใจนะครับว่ามันจะซื้อเป็นการซื้อเกมเลยไหมนะฮะ เพราะว่า เห็นหลายท่านจริงๆแล้วไอ้แอปตัวนี้มันเป็นแอปที่ให้โหลดฟรี แต่ว่ามีบางท่านที่ว่ากดเข้าไปตาม Facebook หรือตามอะไรเงี้ย <coughs> แล้วมันให้สมัครเป็นข้อความ ซึ่งท่านก็จะเสียตังค์ไปโดยเปล่าประโยชน์เนาะ เพราะว่ามันจะ จริงๆข้อความพวกนั้นอ่ะ มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเกมเลยนะฮะ มันเป็นเหมือนกับว่าเป็นบริษัทที่ขึ้นมาแบบ จดทะเบียนขึ้นมาเพื่อที่จะเอาตังค์จากข้อความของคุณ เพราะว่าสมมติว่าถ้าเกิดคุณกดเข้าไปครั้งนึง คุณเสียไป9บาท แต่จริงๆแล้วมันได้ไปประมาณ6บาท7บาทนะ โดยที่มันไม่ต้องทำอะไรเลยนะฮะ ก็เอามาเพื่อไม่ให้โดนหลอกกันนะครับ สำหรับท่านไหนชอบก็แชร์ไปด้วยก็ดีนะฮะ เพราะว่า เท่าที่เห็นแล้ว <laughs> มีหลายคนยังงงอยู่ว่ามันคือแอปอะไร จริงๆแล้วมันเป็นแอปของจีนนะฮะ เป็นตัวจำลองการเล่น PC นะครับ โอเค ก็คงหมดการรีวิวแล้วล่ะ ก็เอามาให้ชมกันให้ดูนะฮะ ว่ามันเป็นแบบไหนนะฮะ หรือว่า เริ่มแต่ยังไง ก็แนะนำ ลองเล่นดูก็ได้นะ ลองต่อจอยเล่นดูก็ได้ ก็ไม่ได้เสียหลายเลย โอเค สำหรับวันนี้ก็ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเกิดคลิปหน้า ยังไงก็เดี๋ยวทำกันใหม่เนาะ วันนี้ก็สวัสดีครับ